โคกกะจนแตกอันนี้เนาะโคกกะ
โดย โอ้
โอ้
โอ้เฮีย
อืมใช้เบิ้งฮะเบิ้งแน่มีจังเมนูล่ะ มีอย่างแน่นี่
นะ
เอ่อ แกงหยังนี่
แกงผักยังนั้นนะอยู่เฮือนเอ้ยน้ำมันหัวคอ
แกงผักบวบบ่
โดยว่าเขาเขาเขาใส่
เดี๋ยววัน นี้จี้หมักพริก
ยามัน
เอาเลยนี่ อ่ะมากับบรรยากาศ อ่าค่ำมืดตื่นตาในเด้อมื้อนี้พี่น้องเนาะฟ้าฝนก็ตกลิน อ่าหากออกมาแต่บ้าน วังคูนพี่น้องเนาะแล้วก็กลับ อ่าลงมาพี่แหละแถวบ้านดง อ่าเข้ามาหาทั้งน้องไม้ อ่าน้องไทยอีกคือเก่าพี่น้องเนาะ เออเป็นจังไดเนาะแม่ค้าเฮา อ่าเฮ็ดกินหยังเด้เนาะตำหยังอันนี้คือกินหอมแท้นี่ กินอยู่เฮ็ดกินหยังนี่เนาะ อ๋อพอดีแล้วนี่เนาะหิวข้าวพอดีเลยนี่
โดยให้ระบาดคิดสิกะ
อ๋อโถ่ใช่อะนะตำหยังล่ะ <coughs>
โอ้ยลายใส่หก
ฮะ
ตำหน่อไม้นะ
ตำหน่อไม้
ตำปี
ตำปี
โดย
โอ้หลายสิ่งหลายอย่างเลยเหรออันนี้เนาะ
ลายเขาซะ
โอ้
บ่ย่างอยู่
อืม โอ้อันนี้เนาะ
โดย
เออเอากินกิน พากันกินเลย
ยัง ยัง ยังยังแกงอีก ยังชมผัก
ยังรอแกงต้มอีก
โดยมีก็คือกัน
ปาทุ หลายอย่างแท้นี่สิกินเบิดอยู่บ่นี่
ให้ระเบ้ากินให้ระเบ้ากินน้ำ
หืม
ให้ระเบ้ากินน้ำ
เฮ็ดเพื่อบ่นี่นะ โอ้เดี๋ยวเอาไปเชียงกัน อ่านี่ไม้ให้แน่ ว่าผลยังคือมาตกตอนแรงอันนี้เนาะ
โดย
เนาะพี่น้อยเนาะ
แกงห้อย
อืมอ่ะใส่หมวกพี่น้อยเดี๋ยวบ่สบายอ่าก็ออกมาแต่บ้านบางคูนเข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวเนาะ อ่าก็ เข้าไปก็ฝนตกซ้ำพี่น้อยออกมาก็เกือบบ่ได้เกือบรถคา
คือซื้
โอ้เนาะเอากลับเข้ามาแล้วพอดี อ่าทางน้องไม้พี่น้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเฮ็ดในอยู่เนื้อกินโอ้ยเนาะ อ่าถือว่ามื้อนี้ทางน้องเฮ็ดในอยู่เนื้อกิน หลายสิ่งหลายอย่างมื้อนี้เนาะ อ่าเฮ็ดเตรียมกับข้าวกับน้ำไว้ให้ทางครอบครัวเนาะ อ่ะ ครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน พบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิม
อืม
เนาะเพิ่มเติมแน่กันนี่แหละพี่น้องทั้งแม่ค้า อ่าเฮ็ดในอยู่ในกินเนาะ
โดย
อ่ารอบเช้านี่ไปหาเครื่องของมาขาย และตกตอนค่ำตอนแรงมาก็เฮ็ดในอยู่ในกินอยู่ในอ่ากระตูบน้อยนี่แหละพี่น้อง โอ้โห ห้อยหยังอะนะ
หอมมะเขือ
ห้อยหมักเพชร
โดย
โอ้ บ่เมื่อยบ่อันนี้คือเฮ็ดซุมื้อแท้นี่ฮะ
โดยสิเฮ็ดมันแซ่บเด้เฮ็ดแซ่บก็แซ่บกิน
บ่แม่นบ่เมื่อยบ่ร่างกายหั้นนะแบบ คือเห็นเฮ็ดแต่เวียกแท้บ่เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่ว่าให้ครอบครัวกินแหน่เฮ็ด
โอ
ว่ามีแต่เฮ็ดคร้อบครัวจักหน่อยเมื่อยกัน
โพดดิโลอันนี้เนาะ เออ ตอนนั้นก็ไปหาหน่อไม้เนาะบัดนี้ไม้อันเฮ็ดกับข้าวนี่เจ้าบ่เฮ็ดอันนี้นะ
โดย เฮาเฮ็ดคนเดียว
อ๋อเฮ็ดคนเดียวเลยพี่น้องเบิ่งมีจักเมนูนี่เนาะ อืมใช้เบิ่งฮะเบิ่งแน่มีจักเมนูล่ะ มีหยังแน่นี่
นะ
เอ่อ แกงหยังนี่
แกงผักยังนั้นนะอยู่เฮือนเอื้อยน้ำมันหัวคอ
แกงผักบวบบ่
โดยว่าเฮาเฮา เฮาใส่
เดี๋ยววันนี้อันนั้นมายังสันเนียนยังอันนี้นะ
ตัวนี้บ่
ตัวนี้
ปิ้งว่า โอ้ยลายเด้เฮาเฮาใส่
ปีงเมียก็ปีใช่บ่
โดยตัวนี้เฮาใส่หมดนี่ลาย
อันนี้ลวกเนาะ
โดยว่าเฮาใส่ว่า หัวสิคา
อ๋อ โอ้เห็ดกับข้าวก็เก่งอะไรเนาะเห็ดกับข้าวก็เป็น โอ้โหนี่สิจี้มาพริกตำอีกได้นี่เนาะ
โดยสิตำใส่อยู่ในผักจะหน่อยตำกระปูอีก
อื ม ยังสิตำกระปูอีก
โดย
โทษเด้ออันนี้เนาะ เออเอานั่นมาปิดไว้ก่อนล่ะ
พอ
เดี๋ยวเมียวสิมา เออปิดไว้ก่อน
โอ้ยสุกอย่าสูงไปปะเลยยก <laughs> เมื่อแต่ไปซ้อนป่า
เออไปไปเนาะ ได้อยู่บ่ปลา
โอ้ยได้บ่ได้ไล่
โอ้ ได้บ่ได้หลาย ได้บ่ได้หลายก็ยาแล้วไล่อยู่เนาะ
หน่อไม้ยังบ่ได้จืด
อืม เป็นจังได๋สะของปลูกของพังเฮาบัดนี้เอ้ยบ่แม่นของค้าของขาย
นั่นยังลายดิ
หลายๆคือเก่าบ่มื้อนี้กะ
โดย
โอ้เอาเดี๋ยวจังหน่อยพาเบิ่งหน่อยเด้อ
นี่นี่ก็ผักข้าวต้ม
อันนี้บ่ต้มผักจำแจ่วนี่นะ
โดย
โอ้เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวแท้นี่
ให้ละบ่าวเมื่อกินกินข้าวก่อน
เออ โดดเด้ออันนี้เนาะ อืม จีหมักพริก
อย่าบ่
เอาเลยนี่
จะหน่อยก่อนจะตำ
อืม
จะตำมะพริกอีกจะหน่อยตำใส่อยู่ใน หอย กระปูย่าง ย่างซี่
เฮ็ดหลายอย่างนี่เนาะอันนี้
โอ้
เอามายังใส่ใส่ยังอันนั้น มัดยังอันนั้น
ผักกระเทียม
อืม
เขาเคยใส่อย่างมีแต่ผักเทียมแซ่บ
อืม ใส่ผักเทียมน้ำเนาะ
โดยมันหอม ยังบ่ได้จืดหน่อไหม
จืดแล้วบ่นี่
ยัง
ขอชิมเบิ่งได้บ่จักอันหนึ่ง
ซิมได้ อายว่าซิมจะหน่อยย่านระเบากินบ่ได้ดอกยังบ่ได้จืด
นี่นี่เอายอดหนึ่งนี่ นี่ อาแก้ให้แน่ อยากชิมเบิ่งเด้
โอ้ยังบ่ได้จืด
เอาตัวขาวๆฮะซึ่งสิจืดอยู่เออนั่นแหละ
ตัวนี้บ่ โอ้ยาบ่จืดแล้ว
เออ ถ้ามันแก้ง่ายแสดงว่าจืด
นั่นจืดตัวนี้บ่
เออจืดจืดนี่ได้อยู่แล้วนี่
อ่ะ อายุไอ้
โอ้ย บอกหน่อไม้แคนศอกก็สิแตกละบัดนี้
นี่
อืมใช้เบิ่งฮะ
โอ้ เบิ่งมาเบ็ด
โอ้ยฝือแป๊บเดียวเนาะพอดีแล้วให้มันไหม้แน่ตำแจ่วมันจังหอม เนาะ
โดย
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งหน่อไม้แล้วก็ พอหยิบหมาดคอเลยจะกินแนวร้อนๆก่อน เจ็บคอ ก็เดี๋ยวกินแต่หน่อไม้ซุมื้อก็บ่เบื่อเนาะ
บ่เบื่อ
กินได้กินแท้กินว่าเนาะ
โดย
อืม อืม มันขมอยู่ มีอย่างแน่มื้อนี้ เดี๋ยวไปขาย มายังในกระเป๋าเนี่ย
เอาใช้ไม่ใช่ดอก
ฮะ ใช่ โอ้หวายนี่ได้ซุมื้ออันนี้เนาะอืม
เอาอยู่ให้เก้าอันนี้
อากิโลอันนี้เนาะ หน่อไม้นี่ก็แม่นบ่นี่
แม่น
อืมอันนี้สิเอาไปขายแบบนี้ได้บ่ตัวนี้นี่
จักว่าแล้วครับ
บ่ได้บ่ได้ปอกบ่
ข้าวต้มแม่
เออ อ่าเบิ่งทางนี้กันเนาะเต็มอยู่ เรา มายังกันนะ
หอย
โอ้คักเด้นี่ หอยนี่นี่ เอาไปแช่น้ำไว้ก่อนเอามาต้มแล้ว เป็นน้ำจิ้มเผ็ดๆนี่โธ่
นี่สำนีละหอยหอยชิตำแจ่วจังหน่อย
มายังนี่
กระปู
กระปู
โดย
อืม
โอ้ยกว่าเตียวอยู่อ่ะ
อืม เนาะมันยังว้ามีแต่หน่อไม้แท้เนาะ
อุ้ยใจ
เต็มเลยนี่เนาะ หน่อไม้ เออเนาะบ่ได้อยู่บ่ได้เช้าพี่น้องแล่นพุ่นแล่นพี่เนาะ เออไปเอาอันอิหยังก็ ถ้วยอิหยังมาต้มหอย อ่าจูเพิ่มอีกแล้วทางอายะกันเนาะ ต้มหน่อไม้บ่อายะ อืมอันกองเดียวนี่มันบ่ทันได้เนาะ
อ่ะใช่อายุสักทีคือ
ต้องจูเพิ่มอีกกองหนึ่ง อืมช่วยกันนี่เนาะครอบครัวเพิ่นพี่น้องนี่เนาะ อืมทั้งลูกเต้าหลานไปหามา
นี่จะไปสู้ค่ะเดี๋ยวมันอายค่ะ
อ่าต้มหน่อไม้นี่ทั้งนี้จู้ไผ่เสริมทับอีกกองหนึ่ง อ่าช่วยกันดีเนาะนี่ หากอยู่แบบนี้ โอ้เอา โอ้เนาะ
บ่เชื่อ
<laughs>
บ่เชื่อ
โดยได้
เอาเอาได้ไหม
ฮะ
เอา
มักนาว โอ้มาแต่ใช้นะคือลายแท้นะ
มาจากบ้านพูนหาตัวหอมนี่
อ๋อ
ลายอยู่เห็นจุก สองกุกโอ้
อิส
โอ้โดยโดย
ไม่
บ่เอาอันนั้นบ่บ่เอาไว้ขายบ่
เราก็ใช้
บ่ได้กันจะกินก็เอานั่นแหละ
อืมมันก็แทบจะบ่ได้ค่อยได้กินแหล้วคันบ่แม่นเมื่อบ้านพุ
แม่
เมื่อบ้านน่ะได้ใช้อยู่ดอก
คัก เขาไม่ได้ใช้ปุ๋ยใช้หยังเลยธรรมศาสตร์คักอีหลีมันนะ
อืมใช้เบิ่งหาหน่วยมันแบบแป้น
นี่
เงาแป้นบ่จักนี่เนาะโอ้แม่นนี่ดอก หอมได้มังนาวอันนี้
เอา
อืมเอามาสะคอนี่จักหน่อยเอาไว้
เอานะ
อ่ามีถุงอีกบ่
มีมี มาลองมันเวียนมา
เอา เฮ็ดแจ่วเนาะ
แม่
แจ่วส้ม จักบาทนี่พี่น้องเอ้ยจักสิบหน่วยก็ได้อ้าย
ไอ้ที่ลองเลย
อ่าซอยซอย โอ้ยเนาะ
นี่ซอยเจียแม่
อืม ผู้ดีแล้วอันอันมื้ออื่นก็ได้ไปร่วมน้ำเพิ่นอยู่แล้วว่าอ้ายทางเฮือนน้องหลาน้อย
ก็แล้วเขาบอกก็ไปอยู่หรอก
อืมเพิ่นบ่ได้ฮอดบ่
แม่น
โอ้
เขาบอกก็ไปแล้วเงินเฮาก็เข้าไปอยู่
อืมแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้มาฮอดบ่
ลองก่อนไอ้ดูลอง
อยู่ในกูตัวอีกหรอก
อืมคันว่าเพิ่นมาฮอดเฮาก็จังไปเนาะ
แม่น ต้องไปแล้ว
อืม เราว่าย่อเสาเฮือนมื้อเนาะ
Yes, ta.
แม่น นอก
เออไม่ได้จะเก็บตัวนั้นแล้วแล้วก็เอาใส่ถุงนี่ก็ได้
เพราะว่าที่
โดยโดยอ่ะโอเคไอ้ขอบใจละลาย โอ้ยเปรี้ยวคักป่านหยังบาทนี่เนาะ
เอาก็
ใจขอบใจ
เพิ่นเอาให้ไล่อยู่ดอกเอาเต็ม ทุ่งที่นี่โอ้
อืม
ที่ข้านไป อยู่ป่ากลับไปกลับมา
มังนาวเป็นเนี่ยหายากสำหรับมังนาวใหญ่น่ะมันบ่อยากเปรี้ยว
แม่น
อันนี้มังนาวเป็นมังนาวหน่วยน้อยๆนี่คักอยู่นี่ สมอันนี้นี่ เออ
เอากระบอกก็ใช้ได้
อืม
มันล้น
ใช้หน่อไม้เจ้าเปิดอยู่ฮะ
เอียน
โอ้เนาะมีแต่แนวกินแท้นี่ <laughs> เจ้าบ่นี่นะ
เฮาไปซ่อน โดย
เอียนเจ้าบ่ได้นี่
โดย
เอาแล้วเนาะ
จะได้ไอ้มันก็จะได้
อืม
ฮะ
ส่วนพี่น้อง
จะได้ไอ้เนี่ย
เอาหยังบัดนี่
สิใส่อยู่ในหอย
ต้มหอยเอาผักในใส่บ่
โดย
ประกูดประกูดคา โอ้เห็นแนวกินเป็นเนาะเราเนี่ยเนาะ
ใส่ลายมันหอม
อืม
แม่ละบนเจ้าสิผ่านไปจ่ายก็กับประโยชน์ จ่ายแล้ว
อ่าข่าขิงอันนี้เนาะ
โดย
ผักมีแต่งามๆแท้นี่
บ่ได้ใส่ลายนี่ตัวนี้
นี่ยอดนี่คมคักเลยนี่ ตัวนี้
โอ้
อันนี้เป็นห้องอีหยังก่อตัวนี้นะ วายสารนะเนาะเออสารนี่ได้แซ่บนี่ อ่าสารนี่แซ่บ
พอแล้วนี่
อืมโอ้หน่อไม้ก็เต็มรถ อ๋อเนาะโอ้ มองมาทางนี้ครับโอ้โห ต้มหน่อไม้บ่ตัวนี้นี่เอ้ย อืม อืม
นี่เงินโฮมนะโฮมเล็กน้อยก็ เวลาเขาเขาไม้เขาแสละนี่ก็ จุงน้ำกันงัวเขาจุงกัน
เอาเนาะซอยกันเอาไปยังอันโทษเด้อตาไปยังนะ
คัน
ถึกมะถึกไม้บ่
คันซื่อคันแต่
อ๋อคันตา
นี่ก็
โอ้ตาโปเลยเนาะ
โอ้เลยแหละ
โอ้ตกใจได้นึกว่าไม้แทงตา <laughs> อย่างนี้เนาะ โอ้คันนี่ก็เลยอันนี้เนาะ
มันก็คัน
เออ
คือแมงยังมีไทยแมงมุมนี่ก็คัน
เนาะเอาเนาะกำลังต้มไปหน่อย ไปมาเบิ่งทางเมครัวก่อนบัดนี้ อ่าเมครัวตำน้ำพริก ใช้หอยต้มแล้วบ่
อย่างนั้น
ใช่นะ
ตัวนี้อยู่ในหม้อนี่
โอ้นี่หอยจูบมันนี่เนาะ
หอยตัวเท่านั้นแหละแซ่บของกิน
อืม
ตัวนี้ว่าสิต้มสิใส่อยู่ในผัก ไอ้ยังก็เป็นหมดยาบ่แซ่บนั่นแหละ
โอ้ยเจ้าเฮ็ดแซ่บอยู่แล้วเจ้าเฮ็ดน่ะ
ให้เราเอากินก่อน
โอ้เราว่าเอากินมาเลยเออพอดีเด้ออันนี้ซื้อถั่วมาฝากอ่ะถั่วต้ม
โดย
แบ่งกันกินมีอยู่หนึ่งถุง
ขอบใจ
เอออ่ะโอเคนั่นแหละ สุกแล้วมีแต่กินได้เลย
โดย
อืม
ยังเฮ็ดโอ้ยยังลายยังเฮ็ดเมนูยังซอง
อืม อ๋อใส่ลายแท้นะ ผมบ่ล้นบ่นี่
ใส่ลายก็ใส่ลาย
ใส่ลายแซ่บลายบ่
โดย
เออ
อืมบ่โดน
เอา
ทิ่มแหละ
โคกกะจนแตกอันนี้เนาะโคกกะ
โดย โอ้
โอ้
โอ้เฮียแน่
พุ่งไปแล้วนะมิดนะเก็บใส่
โอ้ยอย่าแหละ
เอาบ่เอาใส่อีกบ่
โอ้แล้ว มันยากเลย อือ
โอ้โห มาเครียดไหมนี่
จะแตกพวก้
โอ ตกใจเบิดอันนี้
อืมคนล้นหมดแหละ
มันเหี่ยวแล้วนี่คันว่าตำมาแล้วอันแม่นจีมาเลยตำเลยเนี่ยมันสี แดกไว้อยู่ อื
แต่ก่อนมาช่วงนี้มีแต่เรื่องมีเขาว่าหลายว่าเมนูเขาเฮ็ดก็
ม
มีของหลายก็เฮ็ดหลาย
มีแนวอยู่ในกินลายกับเฮ็ดลาย
โดย
ส่วนลายเขาเจ้าเฮ็ดแบบเจ้าเฮ็ดแบบนี้ตลอดบ่ที่ผ่านมาก็
โดย
อ๋อ
ว่าเมื่อแต่ไปหาหน่อไม้ก็เฮ็ดแบบนี้
เอ่ออัน
มีว่าไปหาหน่อไม้ไปหานี่
เบิ่งมัน โอ้ยแม่สี่เดือนนี่รอแล้วนี่เพิ่นห้องนี่พี่น้องเนาะ อ่า ที่ว่าเราเห็นมุมมองอัน อ่าอยู่แนวค้าขายอีกมุมหนึ่ง มาเมื่อนี้เห็นมุมเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน โอ้
พอช่ำนี้จังหน่อย
แดกคักละบ่
โดย
มันเป็นมิตรอยู่บ่
<laughs> นี่พอแล้ว
โอ้ได้อยู่เนาะ
ใช้ลายจังหน่อยเอ้ย
เออ
บ่ได้แซ่บแล้ว
เอาเอา แซ่บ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 
อาเมนมันนี่
อืมพร้อมหน้าพร้อมตากันพอแล้วเนาะแล้วเวียกพอแล้วจังกินใช้น้องเจ้าไปใช้ซะ
โอ้ย โอ้ยบ่ฮู้เขาเขาลิ้น
หืม
เขาลิ้น
เอ้าจะได้กินข้าวทันพร้อมกันอยู่บ่ซะ
เขาบ่ทันกะยาเขาแหละเขาเขาลิ้นอยู่
เออ
ย่างอยู่ยังตามเทื่อนึงเฮาเฮ็ด
เออมาบ่ทันก็เดือแต่ถ้วยได้เนาะ
โดย
<laughs>
จะกินให้หมดเขามักไอ้ดิสิกินหอยนี่เขา
เออ มันยังตำยังอีกบาดนี่
ตำใส่อยู่ในหอย ไม่ใช่เอา
ใส่ต้มหอยนะ
โดย
เอ้าต้มหอยก็ใส่พริกบาดนี่
เอาเคยใช้มันใส่
อืม
เอาหัวสีขาวหัวสีขาวนี่
ว้าว คักเฮ็ดแน่ดิโลอันนี้เนาะ นี่สีเลื่อนดิโลแหละนี่
บ่
โอ้เอาไปขโมยยังมาบาดนี่ โอ้ เราเห็นในกินเป็นได้นี่เนาะพวก อ่าต้มหอย ใส่ อ่าหัวเชียงไข่ ไม่ยังใส่น้ำมือเจ้านะ
ตัวนี้บ่ผักบัวโอ้ยบ่แม่นบ่แม่น ข้อยบ่ฮู้แหละ
ฮะ
บ่ฮู้อะ
แต่ว่ากินได้อยู่แล้วว่า
กินได้
บ่เบื่อบ่
บ่นี่ใส่อยู่หน่อไม้ก็แซ่บตำหน่อไม้ก็แซ่บ
เออ
ใส่หยังก็แซ่บหมด มันหอมเด้ ข้อยสิเฮ็ดตัวนี้แหละ
อืม อืมเอาเอาเนาะ ใส่ในหม้อนี้อีก
โดย
อ๋อ
อยู่ในหม้อนี้หมด
พูดเด้นี่เนาะ ยังบ่เบิดอีก
ยัง
อันนี้ก็แม่นบ่นี่
โดย
อ๋อพี่น้อง
อืม
โอ้เห็ดคักเห็ดแน่ดีนี่เนาะ ในอยู่ในกินนี่ อืม โอ้ถือว่าครั้งแรกบ่จักที่บ่เชียงได้เห็นทางน้องเพิ่น อ่าเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ถือว่าเต็มต้นฉบับเด้อนี่พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ อ่าเฮา ช่วยเหลือทางน้องเพิ่น
ว้าใส่ให้มันลายโลด
อืม
อีกใบตัวนี้ก็แซ่บใส่
โอ้มื้อนี้ได้เห็นมื้อนี้เนาะ อ่าถือโอกาสก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำกันเลย แม่สีเรือน มันแค่เด้อนี่ มีหยังสะซอยหยังอันนั้น
นี่บ่หัวสิขา
หัวสิงคา
โดย
อ๋อดูว่าค่าเนาะ
โดย
เอาใส่หม้อนี่บ่ปานนี้กะ
โดยใช้ตัวนี้แหละอันหอม
โอ้ยเนาะโคตรแด้นี่
สิหมดแล้ว
เรียบร้อยบ่ปานนี้
ยังตำ ตำบ่เผ็ดอีก
ตำบักพริกใส่อีก
โดย
โอ้ โอ้
อ๋อ ใช้ลายจะหน่อยเขาบ่ได้แซ่บแล้ว
<laughs>
อืมใส่กระเทียม
อืม ชนวนบุทิ เอา
อืม
อึดห่าน
ตกแล้วนั่น
เก็บใช้เก็บใช้
โอ้ยโค
เอาคือบ่เอาใช้
ไผสิเอาคนนั่งอยู่นี่
ไผนั่งนะ
เอา โอ้ยหลายคนแหละสินั่ง
เอาคันตำเขาว่าตำเครื่องของเฮียพงไว้ซี่นั่น บัวเก็บขึ้นบ่
บ่แหละ ใส่มาอีก
เออเอาช่างว่าแท้นี่เนาะ อืม
ขออีกจังหน่อยคนละหนึ่ง
อ่าเอาคันมันเหี่ยวเอา
นั่น <laughs>
เอาไปเอามาสิเหี่ยวไปแล้วบาดนี้เนาะ
จะได้บ่มีเลยอยู่ในคก
เออ เพราะว่าเก็บใส่รถบ่อยู่
อือ
อ่าเรียบร้อยต้มเป็นมิดเลิศหลาย
กระต้มแบบนี้ก็อีก
อืมระวังแต่มันเข้าตาเท่านั้นแหละ มันสิพ่งเข้าตาเจ้าเด้อ อืม
ยังตามยังยังเถื่อกับหมดแล้วโหยสิเฮ็ดจังหน่อย
เออ
ยังกระปูอีก โอ้
โอ้
พอแล้วจะหน่อยแต่คกบ่มีแล้ว
โอ้สบายเลยแหละนี่เนาะพ่อกับแม่หรือว่าครอบครัวผู้เฒ่า
อืม
อ่า เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้เลยพี่น้องเอ้ย สบายแล้วนี่เนาะ ไปพึ่งพาได้เลย
ใส่นะ
เอายังใส่บาดนี่น้ำบ่ นี่เด้น้ำเอา
โอ้ยบ่มีบ่มี
เอาบ่มีน้ำเลย
เอี้ยอยู่ในกระตุกนั่นได้เฮามีเห็น
อืม
ครับ
น้ำใส่บาดนี่ น้ำปลา อ๋อโต ยังอะนะ
น้ำมัน
เอาใส่ยังน้ำมันน่ะ
ใส่แซ่บ
เอาแล้วไปแล้วบาดนี่พี่น้องบ่คักแต่ตัวนี้แหละนี่น้ำมันใส่นี่ คันทอดไข่นี่คืออยู่
โอ้ยเฮาเคยใส่แซ่บโอเค
เคยใส่บ่
โดย
เออเอามาเคยใส่กับบ่ที่แล้ว
นี่เกลือยังบ่ได้ใช้
อ่าน ขาดเกลืออีก
จะหน่อยบ่ได้กินแล้ว มันบ่ได้แซ่บเด้ใส่บ่ได้
<laughs>
อืม
โอ้ย อืมเอา ไปบาดนี้ไปต้ม
เป้เล็กต้องเกิดดาวแอะ โอ้ย
ฝนก็หยุดพอดีเลยเนาะใครเนี่ย อ่า
อืม เอาเขาเจ้าดาวไม่อ่ะเนาะ ว้าว
ยังบ่สุกบ่ผัก
<laughs> อย่าบ่สุก เดี๋ยวใส่ตัวนี้ ยังบ่ได้สุกนั่น
โอ้ยมันสิความ
สุกแล้ว
สุกแล้วหาถ้วย
บ่สิเอาถ้วยแหละ
จะปรุงหม้อลงก่อนก็ได้ฮะ ปรุงหม้อลงแล้วก็เอาหม้อตัวนี้ข้าง อืม
อยู่
ปิดไว้บัดนี้โอ้เคียงก็ล่มเลย อืม โอ้ยกับข้าวนี่สุดแซ่บแสนอร่อยเลยแหละมื้อนี้เนาะ
โดย
โอ้เราเห็นหลายอย่างหลายแนวครับ
บ่ได้เฮ็ดแบบอย่างจังหน่อยบ่ได้แซ่บ
อืม อันนี้ขั่วบ่นี่นะ ขั่วหอยเนาะ บ่ได้แม่นต้มอันนี้เนาะ
โดย
เออ
โอ้ยไอ้กระจุแวะ
อืม
ไอ้กระจุอัน
เฮ็ดเอา โอ้ทางอายะกันเนาะบ่ได้ยอมแท้ๆทางนี้กะ <laughs> โคตรแดะนี่เนาะ ไป อาบน้ำบ่นะ เอ้าหมู่นี้บ่ได้แม่นลูกเจ้าดอกว่านี่ มาแต่ไสนี่
อยู่บ้านนี่
เออห่วย ระวังลงเฮือนได้เฮ้ยมืดเลย
พอ ตะกี้พอห้างกันแล้ว
อืม
พอแปลกลูกเขาพอแปลก
อ๋อ
เนี่ย
อืม เรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ
โดย ยังอ่ะยังหนึ่งเทื่อจะหน่อยก็แล้วหมดเลย
อืม
แน่ๆเราคนเรียนอยู่แหละคนเรา
อืม อยู่กับอายยังบัดนี่
อะไรอย่าง
แลกคนรถมา
อยู่
เนาะ เอาแน่ถ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> เอาค่าแนวขายอ่ามื้อนี้ถือว่าเห็นเมนูให้อยู่ให้กิน
เมื่อตะวันดาวก่อน ดูเลยในปลาดูดิ กูแต่
<laughs> ไปซะเนาะกลับก่อนบัดนี้มืดเลย
โดย
ผมมีไฟเนาะใส่นี่เนาะ
ไป
อืม อ่าใต้ถุนเรือนเรานี่แหละมันต่ำไปหน่อยเนาะน้ำพุ่งเข้ามานี่มืดแล้ว
เจ็บแอว
ยังสิเฮ็ดอีกเมนูอีกนี่ก็บ่
ยังกระปูอีกจะหน่อยเขาตำ
อ่าโธ่ โพดแหละนี่พี่น้องเนาะ อืมเอา
สิต้มเขาจะหน่อย หอม
โอ้
โอ้โห
คือแบบนี้แจ้งเลย คักอยู่แบบนี้ อืม อ่า อ่ะเอาละพี่น้องเนาะยังว่าจังคุย อ่านำกันบาดนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้ก็เห็นทาง อ่าน้องไม้เนาะเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน อ่าเอาเดี๋ยวจังมามาต่อกันอีกพี่น้องเนาะบ่เชียงยังบ่ทันได้ครับเราพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวเบิ่งทางอันครอบครัวเพิ่นอันนี้อีกก่อนเนาะเบิ่งน้องมองน้องไม้ทดสอบ แซมเฮ็ดการค้าการขายเบิ่งนำกันอีกทีหนึงเนาะ อ่าเอาอยู่ดีมีแฮงอ่าเดี๋ยวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ